เป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเจอกับสถิติที่เจ้าตัวคงไม่อยากจำหลังเกมที่เสมอกับไบรตัน สองต่อสอง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา แม้ว่าเกมนี้แมนซิตี้จะออกนำไปก่อนถึงสองครั้งแต่กลับโดนทีมนกนางนวลไล่ตามตีเสมอทั้งสองหน ส่งผลให้เป๊ปต้องเจอสถิติสุดเลวร้ายถึงสองอย่างพร้อมกัน สถิติแรก เกมนี้ทำให้แมนซิตี้เสียประตูในลีกซีซั่นนี้ไปแล้วถึง สี่สิบ ลูกซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่เป๊ปคุมทีมไหนก็ตามแล้วโดนยิงมากขนาดนี้ในหนึ่งฤดูกาล สถิติที่สอง หลังเสมอกับไบรตันเป๊ปยังต้องเจอกับฤดูกาลที่เขาเก็บแต้มได้น้อยที่สุดในอาชีพผู้จัดการทีมอีกด้วย ต่อให้เรือใบสีฟ้าชนะทั้งเก้านัดที่เหลือก็ยังไม่พอที่จะลบสถิตินี้ได้ สำหรับโปรแกรมถัดไปหลังช่วงพักเบรกทีมชาติแมนซิตี้จะบุกไปเยือนบอร์นมัธในศึก เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมจากนั้นกลับมาเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกวันที่ สอง เมษายน โดยมีเป้าหมายคือการคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าให้ได้ ต้องบอกว่าแมนซิตี้ไม่เคยพลาดไปเล่น ยู ซี แอล เลยนับตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง รวมแล้วก็ สิบสี่ ปีติดต่อกัน แต่หากพูดถึงทีมที่ครองสถิตินี้ยาวนานที่สุดในอังกฤษต้องยกให้อาร์เซนอลที่เคยไปเล่นถ้วยใหญ่ยุโรปติดต่อกันถึง สิบเก้า ปีซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึง สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ปีนี้เป๊ปจะพาเรือใบฝ่าคลื่นลมกลับเข้าฝั่งได้หรือไม่ต้องติดตามกันยาวๆ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ